เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นายโดมจันทร์สุวรรณนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเปิดเผยว่าตามข้อสั่งการของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ให้ทุกกลุ่มป่าส่งชุดปราบปรามลงพื้นที่เสี่ยงภายใต้การอำนวยการของนายชุติเดชกมลชนุชผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมได้ออกลาดตระเวนเชิงคุณภาพเพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการป่าไม้ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ คณะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมได้ร่วมกันออกตรวจปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการป่าไม้ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลมตามแผนการลาดตระเวนประจำเดือนกรกฎาคม 2568 โดยใช้การลาดตระเวนทางเรือและการเดินเท้า ขณะตรวจถึงบริเวณป่าห้วยองค์พระหมู่ที่ 7 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเวลาประมาณ 11 นาฬิกาคณะเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบเรือยนต์หางยาวจำนวนหนึ่งลำจอดอยู่บริเวณชายฝั่งริมห้วยในลักษณะผิดสังเกตจึงเข้าตรวจสอบแต่ไม่พบบุคคลใดอยู่บนเรืออย่างไรก็ตามพบเส้นทางเดินเท้าจากบริเวณที่จอดเรือเข้าไปในป่า ซึ่งคาดว่าเป็นเส้นทางที่ใช้ในการล่าสัตว์ป่า เจ้าหน้าที่จึงเดินติดตามเข้าไปตามเส้นทางดังกล่าวและพบนายซาปิอายุ 66 ปีไม่มีชื่อสกุลไม่ทราบบ้านเลขที่หมู่ที่ 7 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนั่งอยู่ในเพิงพักที่สร้างขึ้นเพื่อซุ่มยิงสัตว์ป่าเจ้าหน้าที่จึงแสดงตนเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่และขอเข้าตรวจสอบ จากการตรวจสอบภายในเพิงพักพบอาวุธปืนยาวบรรจุปากปืนแก๊ปจำนวน1กระบอกกระสุนปืนแก๊ปจำนวน15ลูกแก๊ป109เม็ดดินปืน2ขวดขุยมะพร้าวจำนวน2ก้อนและมีดปลายแหลมจำนวน2เล่มโดยอาวุธปืนกระบอกดังกล่าวไม่มีหมายเลขทะเบียนตีประทับไว้ คณะเจ้าหน้าที่ผู้จับกุมได้พิจารณาจากข้อเท็จจริงและพฤติการแล้วจึงแจ้งให้นายซาปิทราบว่าการกระทำของตนเป็นการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 มาตรา 19 7 และมาตรา 45 ฐานนำเครื่องมือสำหรับล่าสัตว์หรือจับสัตว์หรืออาวุธใดๆเข้าไปภายในอุทยานแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ จากนั้นคณะเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันตรวจยึดอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดทั้งหมดไว้เป็นของกลางพร้อมจัดทำบันทึกเรื่องราวและนำตัวนายซาปิพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายโดยได้ดำเนินการส่งบันทึกการจับกุมแก่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอสังขละบุรีคดีอาญาที่ 28 568 ยึดทรัพย์ที่ 166 68 ตามปจว.ข้อ 4 เวลา 16:40 น.ลงวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 เรียบร้อยแล้ว